Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่นิดพามาเก็บผักขี้เหล็กเด้อพี่น้อง แม่นิดอยากกินแกงผักขี้เหล็กจ้ะ ก็เลยมาเก็บอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละ ต้นนี้งามงามพี่น้อง ตามมาเก็บนำแม่นิดจ้า เบิ่งพี่น้อง สะเดาฝรั่ง หรือผักขี้เหล็กฝรั่ง กำลังพอดีแกงเลยพี่น้อง มื้อนี้แม่นิดสิมาเก็บไปแกงจ้ะ เนื่องด้วยเท้า อิหยังเกาะ สิเว้ามันก็สิบ่เพราะเนาะ อันตีนแม่นิดเจ็บ <laughs> หัวโปรตีนแม่นิดหลุด ก็เลยบ่อยากเข้าป่าพี่น้อง เดี๋ยวไปเหยียบขี้ตมเหยียบอิหยังมา ก็สิติดเชื้อติดหยัง ก็เลยพยายามให้เขาหายก่อนจั่งเข้าป่า แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยอยากกินอันผักแกงขี้เหล็กพี่น้อง อยากกินแกงขี้เหล็กก็เลยมาเก็บอันผักขี้เหล็กไปแกงเลยพี่น้อง นี่ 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 มาเก็บนำกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ นี่ แกง กำลังแกงเลยนี่ ยอดนี่ อึ๊บ นี่ เดี๋ยวเลือกเอา เลือกเอาอันต่ำๆ เอา พี่ นี่ นี่ ยอดนี่พี่น้อง นี่ ค่อนข้างจะสูง นี่ ส่ำนี่เอาไปแกง นี่พี่น้อง นี่ นี่ ขมนิดๆ จ้ะ นี่เดี๋ยวเอาต้นนี้ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ เอาไปแกง แกงเดียว พออิ่ม จ้าพี่น้อง แม่นิดก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ้า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า พบกันใหม่จ้า ไปก่อน นี่ กลับบ้านจ้า เบิ่งทั้งสูงสูงนั่นแฮงสูง พี่น้อง
Deep in the shadows, I know it's hard.
ยอดงามงาม นี่ แต่แม่นิดเอาอันที่
Put one foot in front of the other.
เฮาเอาได้ ต้นนี้ก็กำลังแตกใบแตก
Ah, so far as the echo,
ยอดพุ่ น เห็นแนม เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยว
where do we start?
พุ่น ต้นห่างๆกัน
You can learn to discover
แต่เขาสูงจ้ะ เอาบ่ได้ดอก
a million stars. Here in the shadows,
ไปพี่น้องกลับบ้านกันจ้า
I know you're scared. Take my hand together,
มื้อนี้ เมฆ สวยมาก
we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
อากาศกำลังดี
Dare to fall to find out what to say.
อ่อนอวยสวยเลยพี่น้อง
No more hate.
ผัก สะเดาฝรั่ง
Just admit that you're just afraid.
หรือขี้เหล็กฝรั่งจ้ะพี่น้อง อ่อนอวยสวยเลย ไปกลับบ้านกันจ้า
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can be.